สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาอยู่หากินครับ หายิงปลาเนาะ นำห้วยครับ ห้วยสายนี้ไหลลงไปแม่น้ำสงคราม ไทบ้านเพิ่นเอิ้นว่าห้วยโคนครับ อยู่ทางทุ่งฝนเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์เฮา ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าน้ำห้วยบ้านเฮานี่ปลาใหญ่กะบ่ค่อยมีเนาะ น้อยนักน้อยหนาเฮาจะยิงถืกครับ เพราะว่าเขาตัวน้อยหลาย ทางอื่นของเพิ่นเป็นเขื่อนเนาะ เพิ่นยิงมีปลานิลปลาสะโด ใส่สองโลสามโล แต่ว่าทางบ้านเฮานี่ใส่ครึ่งโลก็ถือว่าใหญ่คักแล้วครับ น้ำห้วยย่อยๆจั่งซี้เนาะ น้อยนักน้อยหนาครับ เราจะเห็นตัวใหญ่ๆใส่เป็นโลหรือสองโล เพราะว่าเขาบ่ขึ้นให้เห็น <laughs> แต่ฟังสั้นๆครับ ฟังทางนี้เขาเจ้าลอกใหม่เนาะ ฟังทางนั้นก็อาจจะรกจักหน่อย ผมก็เลยบ่ไปฟังทางนั้น ฟังทางนี้ก็พอเหลียวเห็นปลาอยู่ ก่อนหน้านั้นผมย่างมานี่ผมก็เห็นอยู่นี่ครับ แต่ว่าห่างปืนบ่ทัน ก็เลยบ่ได้ยิง เดี๋ยวเราจะหาไปเรื่อยๆ แล้วก็จอบไปนำครับ จอบไปนำ บางเทื่อได้ไปอยู่ไปกิน จักตัวสองตัวก็เอาละ ลองเบิ่งครับ บางเทื่อปลาขึ้นปลาฟู อากาศเย็นๆ ปลาขึ้นอยู่ฝั่งทางพู้นครับ โอ้ย แต่ว่าอยู่ไกล เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะย้ายไปฝั่งทางพู้นนำอยู่ดอก แต่ว่าเราหาฝั่งนี้ก่อนเนาะครับ พู้นน่ะ วางพู้น สองตัวเลย อยู่เคียงกัน อยู่ไกลโพดยิงบ่ถูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปฝั่งทางพู้นเนาะ ลงจ้อยครับ ปลาลงซ้ำ บ่ได้ยิงจ้อย <laughs> ต่อหน้าเรานี่มีปลาข่อขึ้นตัวหนึ่งครับ ผมย่างเลาะเบิ่งเกือบชั่วโมงแล้วครับ เห็นอยู่ แต่ว่าหั้นตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยแล้วย่างไปใกล้เขาก็หนีครับ ตื่น พื้นที่ห้วยบ้านเรามันบ่มีต้นไม้สูงสูงพอจะไปนั่งจอบเนาะครับ เราต้องจอบนำขอบฝั่งหรือว่าย่างไปแล้วก็ยิงไกลไกลโลดครับ คันเข้าไปใกล้เขาก็หนี แต่ว่าตัวหนึ่งขึ้นอยู่นี่ขึ้นมาหายใจปั๊บโลด ต่อหน้าเรานี่ครับ วางนี่ เดี๋ยวผมจะนั่งจอบอยู่ข้างหญ้านี่ลองเบิ่ง เที่ยเขาขึ้นมาอีกเนาะ เที่ยได้ยิงครับ โตน้อยแรงบ่อยู่จ้อยครับ แต่ว่าเมื่อกี้น่ะมันคนละตัวกับตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวนั่งจอบตัวนั้นอีกครับ ที่เขาขึ้นมา ว่ามันถืกคักๆ จักอยู่บ่อยู่ครับ ปลาขึ้นหัวมาทางเฮาครับ เมื่อกี้นั่น ผมเล็งใส่หัวเลย คิดว่าถืกแท้ๆแหละ แต่ว่าน่าจะถืกหัว หั้งลูกดอกบ่เข้าเนาะครับ ไปอาลาดเลย ดีบ่ดี น่าจะเรียบร้อยครับ แต่ว่าจักไปทางใด สะเดิดไปทางใดบุนี่ บ่หยังนะครับ เดี๋ยวไปหาตัวใหม่เฮา มันจะขึ้นมาอีก ปลากำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ นั่งเซาเมื่อยครับ จอบปลาจักคราวครับพี่น้อง อยู่ใต้เฮือไผ่นี่ล่ะ บางเทื่อมีโต บางเทื่อเฮาได้ยิงเนาะ ย่างหลายก็เมื่อยครับ แดดร้อน กินของหวานไปนำ <laughs> ของหวานอยู่ข้างหลังเฮานี่ครับ สิบ่ได้จักโตแหน่บ่มื้อนี้ บ่ได้มีแนวไปฝากน้องแพรวครับ ปลาข่อเฮาเห็นนำขอบฝั่งก็แคะครับ มีแต่ปลาซิวบ้วน ปลาใหญ่บ่เห็นเลย เดี๋ยวซอมเบิ่งจักคราวครับ บางเทื่อเขาขึ้น อืม อ้อยก็หวานหวาน คันแม่นมีโตคันแม่นยิงได้ก็เอายากนะครับ เฮ้อ ไผ่หนามทั้งนั้นเลย ไผ่หนามล้มลงไปในน้ำ มาแล้วครับ <laughs> พ้อของหวานป่า โอ้ยกำลังกินอ้อยอยู่แซ่บๆเหลียวไปเห็นพอดี ผมบ่คิดว่าทางนี้จะมีครับ เพราะว่าปกติคุปีคุปีผมมาหานี่เขามีมดดำเนาะ หม้องใดมีมดดำมิ่มก็บ่ใคร่มาอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้โอ้แจ็กพอตแจ็กพอต ปลาเราบ่ได้เราก็เอามิ่มนี่ล่ะไปฝากน้องแพรวครับ รู้สึกว่าจะฮังใหญ่พร้อม แล้วก็หัวน้ำเป็นนูนๆครับ นูนๆน่าจะหัวน้ำใหญ่นะ ใหญ่เลยแหละครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะมีน้ำหวานบ่ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้บ่แม่นน้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้าก็คือมีนา เมษานี่แหละครับ ช่วงเนี้ย ช่วงดอกไม้หลาย แล้วก็เกสรดอกไม้หลาย มิ่มเขาก็หาน้ำหวานได้ แต่ว่าฤดูกาลนี้ฤดูหนาวนี่ก็น่าจะมีดอกผักบุ้งดอกอิหยังหลายอย่างอยู่ครับ อาจสิมีน้ำหวานครับ เอ้า เดี๋ยวผมน่าจะเอากรรไกรติดมานำอยู่ครับ เพราะว่ากรรไกรบ่ได้เอาออกกระเป๋าจักเที่ย ลุยเลยครับ ใช้เวลาจักหน่อย ฮกซะเหลือเกิน <laughs> เบิ่งครับ มีแต่ไผ่ ไผ่หนามพร้อม แต่ว่าคันตัดเข้าไปได้นี่ก็คือเอาง่ายอยู่ครับ หลังจากถ้าเบิ่งนำกันครับ หัวน้ำหวานเราจะหัวใหญ่บ่ เดี๋ยวปลาเราจั่งไปหาต่อ โอ้ มาจอบปลาถึกหม้องเลย ต้องเคลียร์ออกให้เบิดครับ เราจั่งจะลงไปได้เนาะ ค่อยตัดไปนี่แหละครับ ช้าก็แล้วคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> ใจเย็น เพราะว่าไผ่มีแต่ไผ่หนามนะครับ เราก็ตัดไปให้เป็นคลองเข้าไป เราจั่งจะไปเอาฮอด แล้วก็อยู่สูงอยู่ครับ คันตัดเข้าไปบ่มีหม้องเหยียบนี่เนาะ เฮ็ดทางเข้าไปดีๆ โอ้ น้ำหวานย้อยแล้วครับ แต่เสียดายเสียดาย อุ้ย หัวน้ำเต็มเลยครับ พูดอะ ว่ามันจะบ่มีหัวน้ำปิดตาเลยครับพูดอะ โอ้ สุดยอดสุดยอด เสียดายหม้องนี้มีฮอยแผลเนาะครับ เพราะว่าค่างาไผ่ดึงออก อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแม่เขาออกก่อนครับ น้ำหวานย่อยปอกๆเลย <laughs> ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง อือ คักคักคักหัวนี่ ปาด หนัก เป็นกิโลนี่ครับนี่ผมว่านี่ หนักแฮง เพราะน้ำหวานแน่นดีนะครับ คันน้ำหวานปิดตานี่บ่ผิดหวังเลย ไปไป สร้างฮังใหม่เด้อ สร้างฮังใหญ่ๆบัดนี้ เดี๋ยวสิมาเอาใหม่ <laughs> โอ้ เบิ่งครับ เยิ้มๆเลย เป็นตาหวานจับใจดีตะนาย แม่เขาครับ ไปไป คันเฮาบ่ฟ้าวออกตอนนี้ พวกผึ้งงานนี่เขาจะเอาน้ำหวานไปนะครับ เขาจะดูดเอาน้ำหวานไป เพราะว่าเขาฮู้ว่ามีภัยแล้ว เดี๋ยวตอนหนึ่งที่เหลืออยู่กิ่งไผ่นะผมจะเอาอยู่ครับ เสียดายเนาะ นี่ครับ ท่านเห็นบ่ ปาด ฉ่ำแฮง มันทั้งนี้ครับ เฮ้ย นี่ครับ ฉ่ำมาก น้ำหวานธรรมชาติครับ เปียงน้อยที่คาอยู่เทิงกอไผ่ครับ หวานเจี๊ยบ ซิมกันครับ อืม อืม หวานแฮงครับ หวานบ่ได้หวานคือน้ำตาลนี่ครับพี่น้อง หวานคือกันกับน้ำอ้อยนี่แหม ช่วงนี้แหม แต่ว่าเพิ่นยาม เพิ่นยามเดือนห้านี่จะหวานเกสรดอกไม้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ อืม หวานคือกันกับน้ำอ้อยนี่ อืม เขาน่าจะไปกินดอกอ้อยครับ เอ้ย ดอกอ้อยก็บ่มี บ่มีน้ำหวานนะ อืม <laughs> สุดยอดครับ ไปเฮา ไปล่าปลาค่อต่อบัด สงสัยมื้อนี้จะบ่แม่นมื้อของเฮาครับ <laughs> ถามว่าได้ยิงปลาบ่ ได้ยิงอยู่ครับ แต่ว่ามันอยู่ไกล อยู่ไกลแล้วก็ยิงบ่ถูกเนาะ เทิงมันตัวน้อยนำล่ะครับ คันแม่นมาจอบอยู่จั่งซี้ มีไซส์โลหรือว่าไซส์สามขีดสี่ขีดนี่ก็เป็นตาได้ลุ้นอยู่ครับ ผมมานั่งจอบเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว บ่มีหยัง มีสวบอยู่ป๊อกๆแป๊กๆ แต่อยู่พู้นครับ ปลายๆในเหอะพู้นเนาะ ยิงบ่ได้ครับ มื้อนี้บ่แม่นมื้อของเฮา ก็บ่แม่นนะครับ ได้น้ำหวานไปฝากน้องแพรวอยู่ดอก <laughs> ถึงเราจะบ่ได้ปลา ก็ได้แนวติดไม้ติดมือกลับเมือบ้านอยู่ดอกครับ มื้อหมานมื้อบ่คือว่าล่ะครับ การหาอยู่หากิน มันก็บ่ได้ราบรื่นเสมอไปเนาะ บางมื้อเราก็ได้หลาย บางมื้อก็หมาน บางมื้อก็บ่หมาน แต่ก็บ่เป็นหยัง นี่ล่ะครับ วิถีชีวิตการหาอยู่หากิน เฮาหาบ่ได้มื้อนี้ มื้อหน้าเฮาก็บ่ยอมแพ้ครับ เฮาก็หาได้คือเก่าล่ะ <laughs> มื้อนี้หาบ่ได้ก็กินปลาอยู่ในสาไปครับ หากินแนวใหม่ไปเนาะ บ่กินปลาก็หากินเนื้อกินหนังไป มื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับ หาอยู่หากินนำห้วยนำหนองบ้านเฮาฤดูหนาว ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอนะครับ ถึงแม้มื้อนี้จะบ่มีแต้มให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อหน้าผมสัญญาว่าจะหาแต้มมาให้เบิ่งให้ได้ครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ ปลาตองขึ้นครับ ผม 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 เป็นตามาหว่านแหดีแท้ ปลาตองน้อยนะครับ ปลาตองน้อย ปลาตองแก๊สนั่นล่ะ